ใช้งบเท่าไหร่คะพี่วินัย
หกพันบาทครับ
หกพันก็เท่ากับซื้อลอยตัวมาวาง พี่เล็กเท่าไหร่คะพี่เล็กพันสองพันเก้าเอง
สองพันเก้า ทั้งหมดนี่สองหมื่นหกพันบาท
ไม่แพงเลยตรงนี้
อันนี้สองหมื่นเก้าครับ
สองหมื่นเก้าประมาณสามเมตรเหมือนกัน
เอ่อเราทำทั้งห้องเลยยกเว้นเตียง
ค่ะ
ก็จะอยู่ที่เอ่อหกหมื่นสี่
สวัสดีค่ะกลับมาอยู่กับอ้อมอีกครั้งนะคะแล้ววันนี้พิเศษค่ะพาพี่วินัยมาอีกรอบหนึ่ง ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อกี่ครั้งแล้วก็ไม่รู้ <laughs> แล้ววันนี้พี่วินัยพาอ้อมมาเปิดบ้านพี่แก้มบุ๋มพี่พีทแล้วก็น้องเป็ดกันค่ะหลังนี้เลย
สวัสดีครับ
หลังนี้น่าจะเป็นบ้านใหม่พี่บุ๋มใช่ไหมคะพี่วินัยพี่วินัยมีส่วนร่วมอะไรในหลังนี้บ้างถึงแบบพาอ้อมมาที่นี่ได้
ใช่ครับ อ่าก็เป็นงาน built-in ครับน้องอ้อมก็จะเป็นเรื่องของเออคุณแก้มบุ๋มเนี่ยเขาก็จะมีสะสมพวกงาน
อ่ะ
art toy พวกอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยให้พี่เอ่อมาออกแบบตัวตู้โชว์ให้นะครับแล้วก็มีห้องนอน
ค่ะ อันนี้เราเข้าไปได้เลยใช่ไหมคะ
ได้ครับ
คนในบ้านน่าจะเยอะเพราะว่ารองเท้าแบบพึบพับ
อันนี้จะเป็นทางเข้าหลักของบ้านนะครับ
ค่ะ
แล้วอันนี้จะเป็นทางเข้าสตูดิโอ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ทางเข้าสตูดิโอแล้วกันครับ
อ๋อ
ก็ทางเข้าด้านข้างนี่จะเป็นทางเข้าหลักนะครับ อันนี้เรากันอยู่ทางเข้าสตูดิโอ
อ่า
แล้วงานของเราเนี่ยจะเริ่มที่สตูดิโอก่อน นะครับ
อ๋อโอเคแปลว่า
ที่นี่เขาทำงานกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ใช่ไหมเพราะว่าเมื่อกี้รองเท้าเยอะแปลว่าคนในบ้านน่าจะเยอะเราหลบมาห้องนี้จะมีแค่เรา
<laughs> ใช่ครับ
ไหนอันนี้คือสตูดิโอที่พี่ผมใช้ไลฟ์พี่ผมกับพี่พีทใช้นั่งไลฟ์กัน
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะแล้วผลงานของเราชิ้นไหนบ้าง
อ่า ก็จะเป็นส่วนนี้ครับ อันนี้เหมือนกับว่าเดิมเนี่ยมันจะเป็นห้องเก็บของนะครับ
ค่ะ
แล้วก็โจทย์ที่ได้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการที่แบบเหมือนกับเราเอ่อทำฉาก
ค่ะ
นะครับ ก็คือเวลาเขาถ่ายทำเนี่ยเออไม่อยากให้เห็นตรงโซนห้องเก็บของด้วย
อืม
นะครับ แล้วก็เลยก็เนี่ยครับก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นกิมมิคนิดนึงนะครับ เหมือนเป็นตู้ที่เลื่อนได้ เราก็สามารถที่จะแบบว่า
อ๋อ
มองไปเห็นเป็นห้องเก็บของ
ข้างหลังทะลุไปห้องเก็บของ
ใช่ครับ
ขออนุญาตนะคะอ๋อทางนี้ก็มีแอบมีชั้นเล็กๆเพิ่มขึ้นมาอีกใช่ไหมคะอ๋อเพราะอ๋อแต่เข้าใจนะพอแบบพี่บุ๋มพี่พีทเขาไลฟ์ขายของเขาต้องการพื้นที่เก็บของเยอะมากๆใช่ไหมเพราะว่าชั้นวางของก็คือจะถูกซ่อนไปในทุกอนูของบ้านใช่ไหมคะเออ
อืมใช่ครับ อืมใช่ครับ <laughs> ใช่ครับ แล้วก็จะเป็นแบบว่าพวกของสะสมอะไรต่างๆเนี่ยครับค่อนข้างเยอะเลย เชลฟ์เนี่ยมันแบบว่าอันนี้ตอนนี้ยังโล่งอยู่นะครับ แต่เดี๋ยวอีกหน่อยน่าจะเต็ม
เป็นประตูซ่อนแบบเก๋ๆ อย่างนี้ดีกว่าค่ะด้วยความแบบบ้านหลังนี้เนาะอ้อมอะเข้าใจว่าทางเฟอร์แอคไม่ได้มาทำตั้งแต่แรกเป็นเจ้าแรกแต่เข้ามาแบบเติมเติมทีหลังแม้อ้อมอะอยากของงบแต่ละจุดเลยอ้อมเอาทุกจุดเลยไหวไหมพี่วินัย
ใช่ครับ ใช่ครับ ได้ได้
ขอแบบทุกจุดที่ทำไปเลยว่าแบบมัน
ได้สำหรับรายการน้องอ้อมนี่ต้องอย่างนี้อยู่แล้ว
เอาเอางั้นเอาประตูบานเลื่อนรวมรวมชั้นทั้งหมดเนาะรวมชั้นด้านในด้วย
ครับ ใช่ครับแล้วก็มีไฟด้วยนะอ่ามีไฟแอลอี
อ๋อมีไฟซ่อนอ๋อนี่ไงตรงนี้
ดีด้วย ใช่ครับมีไฟ แอล อี ดีของ
อ๋อ
Häfele ด้วยนะ
เออไม่ใช่เป็น strip line แบบเป็นเม็ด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 เนาะอันนี้สวยอ่า
อ่าใช่ครับ
อ่ะอ่ะหมดเนี้ยค่ะประตูรวม fitting ทุกอย่างแล้ว
อ่าแล้วมีชั้นด้านหลังด้วยนะ
เปลี่ยนเรื่องสงสัยจำราคาไม่ได้แล้วล่ะ
หกหมื่นสี่จำได้จาก
เอาหมดนี่รวมรวมหมดเลยใช่ไหมคะหกอ๋อบานนี้กี่เมตรจำได้ไหมคะ
<laughs> ใช่ ใช้เวลาคิดอยู่
กี่เมตรจำได้ไหมคะ
เออกี่เมตรใช่ไหมหมายถึงว่าขนาดใช่ไหมครับคร่าวๆได้ไหมประมาณสองเมตรหน้ากว้างเนาะ
ใช่ ใช่ ได้ เผื่อ มีคนอยากทำ
อืม
บานเดียวก็ไปให้อยู่แล้วได้ไหมเฟอร์แอกไม่งี่เง่าอยู่แล้วน่ารัก
อืม ได้ครับ ใช่ครับอ่าครับอันนี้เอ่อผ่านมาที่ตัวบ้านหลักนะครับน้องอ้อม
ค่ะ
อ่าอันเนี้ย
อ่ะตรงนี้คือประตูใหญ่ที่เราผ่านมาตะกี้
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะมันก็จะเป็นสองฝั่งเนาะมีประตูกั้นอ่ะ
อ่าอันนี้ก็จะเป็นโซนตู้โชว์โซนทำงานนะครับ
ของเราหมดแน่นอน
อ่าใช่ครับ
มีกิมมิคโค้งๆเล็กๆอันนี้บีฟจากลูกค้ามายังไงคะพี่วินัย
อ่า คุณแก้มบุ๋มเนี่ยเขาอยากได้สไตล์ที่เป็นแบบขาวกับดำซึ่งมันมันก็เป็นอะไรที่แบบเหมือนรายการเวลาเนอะน้องอ้อมสีขาวสีดำอ่ะมันไม่
ค่ะ อ่าอ่า มัน timeless
timeless ใช่ครับพอได้โจทย์มาก็มานั่งดีไซน์กันแล้วก็เราก็เพิ่มเรื่องของตัวโค้งตรงด้านเนี้ยขึ้นมานะครับให้มันแบบว่าดู
ค่ะ อืม
soft ขึ้นไม่แข็งเกินไปนะครับ
อืม
แล้วก็เพิ่มไฟ แอล อี ดี นะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการโชว์สินค้าโชว์
อืม ใช่ไหมโชว์ art toy
อ่าใช่ครับให้มันมีแล้วก็ไฟ แอล อี ดี นี่ก็ใช้ของ Häfele ให้เลย
อ่า
นะครับก็แบบว่า
เหมือนตรงนั้นอ๋อแล้วมีลิ้นชักเนาะมาแบบ
สวยงามทนทาน ใช่ครับ
เป็นลิ้นชักโชว์ของเอ้ยไม่ใช่เป็นลิ้นชักเก็บของ
อ่า อ่าเป็น soft close ด้วย
ใช่ไหมคะ เออคนต้องการพื้นที่เก็บของเยอะๆเนาะ
ครับ อ่าเนี่ยครับเป็นแบบว่าเหมือนกับเป็น minimal นะครับแบบว่าซ่อนมือจับเอาไว้เลย
อืม ทางนี้ก็คือน่าจะเป็นผลงานเราหมดอยู่แล้ว
อ่าใช่ครับ
แน่นอน
เนี่ยก็จะมีแบบว่ากรอบเฟรมอลูมิเนียมนะครับสลับกับเอ่อตัวตัวโชว์ด้วยนะครับแล้วก็ด้านบนก็จะมีทำระแนงเก็บงานแอร์ด้วย
ใช่ไหมคะ อ่าอันนี้คือเป็นระแนงซ่อนแอร์แล้วเราสามารถ
นะครับ ใช่ครับ
service ได้ไหมคะพี่วินัย
ได้ครับอันนี้มันเป็นแบบบานเลื่อนก็เลื่อนเปิดมาได้
อ๋อเราเว้นระยะพื้นที่ไว้สำหรับให้ช่างแอร์ service ไว้อยู่แล้วอ่าเข้าใจได้
ใช่ครับ แล้วก็ตัวไม้ด้านบนที่ทำระแนงเนี่ยครับเราก็จะใช้เป็นเหมือนกับพวกกันน้ำ
เราใช้สอบถามนิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้บานประตู หกหมื่นสี่พัน ที่สตูดิโอ
ครับ
อ้อมก็รู้สึกว่ามันไม่ได้แพงต้องสอบถามวัสดุอันนี้เป็น
ครับ
เอช เอ็ม อาร์ หรือว่าเป็นปลาเคลือบ
เป็น particle ครับเป็น particle board ใช่ครับ
particle เคลือบเมลามีนเหมือนคารุนาอิเบส
อ่าใช
อ่า
่
โอเค
ซึ่งจะมีคำถามเยอะมากว่า particle board มันจะทนทานไหมนะครับก็อย่างที่บอกครับว่าจริงๆแล้วเขากลัวอยู่แค่เรื่องถ้าน้ำท่วมหรือว่าปลวก
ค่ะ
นะครับนอกนั้นเนี่ยก็แบบว่าใช้ไปเลยครับยาวๆยี่สิบปี
เพราะว่ามันเคลือบเมลามีนมาแล้ว
ใช่ครับ
อืมงั้นราคาดีกว่า
อ่า
อันนี้จำได้ไหมคะ
จำได้ครับ
ตั้งแต่มันมันแยกมันแยกมันต้องแยกหรือว่ามันจะรวมเป็นชิ้นเดียวกันเลยคะพี่วินัย
เออทั้งเซตเลยครับอันเนี้ยรวมทั้งเซตเลยสองแสนห้า
สองแสนห้าพื้นที่ประมาณ
เออใช่ครับน่าจะประมาณสี่เมตร
สี่เมตรไหม ใช่ไหมสี่เมตรกับคูณ
สักสองเมตรห้าสิบ
สาม คูณสองเออสองเมตรห้าสิบสี่เมตรคูณ
ประมาณ
เป็นตัว L เนาะรวมไฟ แอล อี ดี รวมทุกอย่างรวมซ่อนแอร์
ใช่ ใช่ครับ
สองแสนห้าก็ราคาก็ไม่ได้แรงแปลว่าก่อนที่วินัยจะเข้ามาคือมันมีชั้นบางส่วนแต่ว่าพื้นที่ตรงนี้มันยังเป็นผนังปูนโล่งๆเลย
อืม ใช่ใช่ครับ
เหมือนกับทำไว้ไม่ได้เต็มพื้นที่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าถัดไปจะเป็นตรงไหนแล้วคะ
ถัดไปก็จะเป็นโซนนี้ครับอันนี้ก็จะเหมือนกับว่าเอ่อทำปิด ห้องครัว
อ่าตู้โชว์ของนี้มีอยู่แล้ว
ใช่
แต่ว่าพี่วินัยมาเสริมบานตรงนี้
ใช่ ใช่ใช่ครับ
โอเค
ก็เหมือนกับทำเพื่อแบบว่าปิดตัวครัวเอาไว้
เป็นปลาเคลือบเมลามีนเหมือนกัน
อ่า
ใช้เงินไปเท่าไหร่คะ
ใช่ อันนี้ใช่ไหมครับ หมื่นสี่
หนึ่งหมื่นสี่พันใช่ไหมคะอ๋อโอเค
หนึ่งหมื่นสี่พันบาท
งั้นเดี๋ยวถัด
แหม
<laughs> ชอบแซวอ่ะ ถัดไปดีกว่าถัดไปตรงไหนดีคะ
ถัดมาก็จะเป็นเอ่อตรงนี้เลยครับก็จะเป็นเรื่องของตัว
เราทำห้องน้ำเลยเหรอ
ไม่ครับอันนี้จะเป็นแค่ตู้ด้านล่าง
อ๋อ ค่ะ
อ่าที่ที่
อ๋อตรงนี้ตรงนี้
ใช่ครับเราก็รับทำด้วยนะน้องอ้อมอันนี้ก็เหมือนกับแบบเออเป็นส่วนที่อยู่ใต้อ่างครับเก็บงานแล้วก็ทำให้ตัว
เอ๊ะ
มันดูเรียบร้อยขึ้นนะ
คือเดิมอ่ะเขามีแค่เคาน์เตอร์นี้แล้วก็ท่อเลยใช่ไหมคะเราวะทำทั้งชั้นวางของตรงนี้แล้วก็ตรงนี้
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ครับ
ถูกต้องไหมพี่วินัยอันนี้
แต่อันนี้จะเป็นพาสวูดนะ
เพราะว่าต้องกันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆใช่ไหมมันใช้กับน้ำโอเคเข้าใจได้
กันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆใช่ใช่เราเลือกเฉพาะส่วนได้
เราเลือกวัสดุให้ลูกค้าด้วย
ใช่ครับ
มันก็น่าจะพื้นที่ประมาณหนึ่งเมตรอันตรงนี้ใช้ไปเท่าไหร่คะพี่วินัย
อืม ตัวนี้ใช่ไหมครับถามถึงราคาหรือว่า
ราคา
<laughs> พี่เล็ก
ราคา พี่เล็กเท่าไหร่คะพี่เล็กพันสองพันเก้าเอง
สองพันเก้าเฮ้ย คิดราคาผิดเปล่าพี่เล็ก
สองพันเก้าเอง ดูผิดห้องเปล่าพี่เล็กงั้นต้องถามอย่างนี้แล้วแหละว่าเวลาถ้าสมมติว่าเขาอยากเรียกเฟอร์แอคไปทำอ่ะมีขั้นต่ำไหม
จริงแล้วมี มีขั้นต่ำแต่ขึ้นอยู่กับว่าเราซื้ออะไรแต่ถ้าเป็น built-in นะครับมันจะมีขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งแสนสองหมื่นบาท
แสนสองเองอืมอืมอืมได้ค่ะแต่ถ้าคารุนะอีเบสก็คือเอาไปฟิตกับพื้นที่เป็นเซตได้เลยกี่หมื่นก็ไปติดตั้งให้หมดใช่ไหมคะ
ใช่ นะครับ เป็นเซตๆได้เลย ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วถัดไปต้องเป็นตรงไหนแล้วขึ้นไปข้างบนเลยไหม
อ่าอันนี้ก็จะเป็นเอ่อราวจับบันไดก็มาเหมือนมาเสริม
เราจากบันไดเราก็ทำเหรอ
ใช่ครับอันนี้จะเป็นเหมือนกับว่าเดิมเดิมที่เหลือไว้เนี่ยมันจะเป็นแค่ราวปูนนะครับอันนี้ก็จะมาเสริม
อ๋อมันจะเป็น ปูนตัดไปเลยถูกต้องไหมคะเอออันนี้เป็นกิมมิกเนาะ
ใช่ ใช่ครับ ก็แบบเหมือนกับดีไซน์ให้ตัวไม้ particle ครับเอามาใช้เป็นราวจับบันไดได้ด้วย
ค่ะ
อ่า
เออมันกิฟมันเก๋ มันก็น่าจะไม่แพง ตรงนี้มันก็น่าจะไม่แพงอีก
ใช่ใช่
เราออกแบบให้ลูกค้า
ใช่ใช่ครับคือเดิมอ่ะมันมาแล้วมันจะแบบว่าอย่างเงี้ยครับเหมือนกับเอ่อมีแค่ตัวเหมือนน่าจะเป็นฝ้านะครับ
ตัดเป็นชิ้นๆอืม
อ่าแล้วเราก็มามา top ตัวด้วยไม้ particle ก็งานนี้มันจะรวมระแนงตรงส่วนนี้ด้วยครับเป็นเป็นการเก็บงานรอยต่อ ทั้งหมดนี้สองหมื่นหกพันบาท
ไม่แพงเลย อันนี้มันทำไปเพื่ออะไรนะคะ ขออีกทีหนึ่งมันคือ
เออมันจะเป็นรอยต่อครับระหว่างฝ้ากับตัวตัวเอ่อราวราวบันไดใช่ครับ
ราวบันได
ราวกันตกบันได
แต่ว่ามันก็เป็นปูนล้วนๆเนี่ยแหละไม่ได้เป็น
ใช่ใช่มันจะแบบว่าเหมือนกับมันไม่ค่อยเรียบร้อยดีกว่า
อ๋อ ก็ทำบิว
บิวปิดเก็บงานไปเลย
บังไปเลยปั้นไปเลยสองหมื่นกว่าเอง
ใช่ครับ
สองหมื่นกว่าใช่ไหมคะพี่เล็ก ไม่ผิดเนาะ
สองหมื่นหกเนี่ย
อ๋อ ขึ้นชั้นสองมา อันนี้เราทำห้องไหนบ้างคะพี่
อ่าก็จะมีจริงๆก็ทุกห้องนะครับแต่ว่ามันก็จะแบบว่ามีมีมีมากมีน้อยตามส่วนไปแล้วก็พอดีมันมีซอกเล็กๆอย่างเงี้ยครับ
เออ
อ่าก็ให้เราทำให้นะครับมันก็จริงๆผมว่าบ้านแบบเนี้ยก็เยอะเหมือนกันนะ
มีซอกทุกหลังใช่บ้านโครงการมีซอกทุกหลัง
ที่แบบซอกเล็กซอกน้อยอะไรเงี้ยแล้วเราไม่รู้จะทำอะไรกับเขาดี
นั่นน่ะสิคะ
อ่าเนี่ยทำชั้นใส่เข้าไปครับมันก็เรียบร้อยขึ้นก็แบบเอาไว้วางของได้
อันนี้มันก็น่าจะความกว้างประมาณ สามสิบ เซนเนาะ ประมาณสามสิบเซนได้
ใช่ใช่ครับ
เป็นเทคนิคที่ interior จะเอาไว้บังเสา เอาไว้ปิดเสา
ใช่
สมมติว่าถ้ามีเสาแบบนี้แล้วเราไม่ชอบเสา เราก็ทำชั้นไปซะ เราก็จะไม่เห็นเสาว่ามันเป็นเสาแล้วสามสิบ
ครับ
เซนสูงติดเพดานอย่างนี้ใช้งบเท่าไหร่คะพี่วินัย
หกพันบาทครับ
หกพัน ก็เท่ากับซื้อลอยตัวมาวาง เอ
<laughs> แต่ว่าอันเนี้ยคือแบบได้เข้าพื้นที่เลย
อ ฟิตพอดี แข็งแรงด้วย
ใช่
เพราะวางของจริง
ใช่ครับแล้วอันเนี้ยก็คือพอเรารู้ว่าเป็นวางของเราก็ใช้ไม้หนาหน่อยก็ใช้ไม้หนา
วาง แต่เป็นปลาเหมือนเดิมใช่อะแต่ใช้แบบนั้น
ใช่ครับใช้ไม้หนายี่สิบห้ามิล
ห้องถัดไปนี่คือจะประมาณนี้ไหมคะ หรือจะเยอะกว่านี้หน่อย
อ่าก็ประมาณนี้เหมือนกันครับบ้านที่แบบว่ามีซอกเล็กซอกน้อยแล้วแบบ
อ่า
เออเราไม่รู้ว่าจะทำอะไรอ่ะอย่างอันนี้ก็ประมาณสักเมตรหนึ่งได้นะครับเนี่ยกว้างกว้างหนึ่งเมตร
ถ้าเมตรหนึ่งต้องหมื่นกว่าแล้วแหละ
ครับ ใช่ครับอันนี้หมื่นหนึ่งโอ้โหเป๊ะเลยหมื่นหนึ่งพัน
ใช่ไหมคะ เพราะว่ามันคูณมาไง สามสิบ เซน สามสิบ เซน สาม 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 สามเก้าสามสี่สิบสอง
แล้วอันนั้นก็ไม่อันนั้นเดาได้เลย
อันนั้น หกพัน เพราะว่าไซส์น่าจะเท่ากัน
<laughs> โอ้โหนี่เริ่มรู้งาน
แล้วอันนี้หมื่นเท่าไหร่นะคะ
อันนี้หมื่นหนึ่งพันครับ
หมื่น อ๋อ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท
ใช่ครับ
เออใช้ของได้จริง วางของได้จริงนะทุกคน
ถ้าเรารู้ว่าเราจะต้องวางของหนักอะครับเราก็เสริม อย่างถ้าสมมติยี่สิบห้ามิลไม่พอเนี่ยเราสามารถเสริมไม้ได้
คือไม่ต้องกลัวเรื่องความไม่แข็งแรง เพราะเราเลือกให้ถูกกับวัสดุ
อ่า
เหมือนห้องน้ำเอ้ย
ใช
เดี๋ยว่เราเห็นห้องน้ำอีกห้อง
อ่าทีนี้มาดูในห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็จะเหมือนข้างล่างครับน้องอ้อมก็จะมีโซนที่แบบว่าเราเราเข้ามาเก็บในเรื่องของเอ่อ ความเรียบร้อยของใต้อ่างล้างมือ
อันนี้ก็เป็นสีไม้เนาะ
ใช่
ถ้าอย่างนี้ใช้พลาสติก ใช่ไหมคะ
ใช่
อย่างที่บอกว่ามันไม่ต้องกลัวเรื่องความแข็งแรงเพราะเราสามารถเลือกวัสดุให้เหมาะกับการใช้งานได้
ใช่ใช่
ขอแค่เจ้าของบ้านรู้ว่าไอ้ตรงที่จะทำตรงนั้นน่ะใช้ทำอะไร
ใช่ครับ อ่าครับ
แค่นั้นเราก็สามารถแบบคัดสรรงบได้เลย งานไม่หนักก็งบถูกไปเลยถ้างานแบ่บสมบุกสมบันแบบเนี้ยก็จะงบสูงขึ้นมาหน่อย
ใช
แต่มันก็แค่นี้
ใช่ครับอัน
อันนี้เท่าไหร่ลืมไปจะถามทุกจุด
อันนี้สี่พันสองจ้ะ
สี่พันสอง เอง ถัดมาเราก็จะมาบิว
โอ้โหต้อนรับด้วย
บิวแมวขนสามสีขึ้นมาตัวนี้เท่าไหร่คะ
จำได้จำได้ <laughs> อันนี้เท่าไหร่ก็ไม่ขายอะท่าทาง
<laughs> อันนี้ก็คือเข้าสู่ห้อง master แล้ว
อ่าใช่ครับ
นะมีโจทย์อะไรนอกเหนือจากแบบ
โจทย์ของห้องนี้มันจะเป็นเรื่องของเหมือนเดิมครับโทนจะเป็นขาวกับดำเท่านั้นนะครับแล้วก็เอ่อตัวของตู้เสื้อผ้านะครับแล้วก็แบบด้านนี้ครับมันจะเป็นด้านที่เราเราจะเห็นหน้าต่างด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เลยต้องดีไซน์เพื่อแบบว่าเหมือนโซนเนี้ยจะเป็นเรื่องของการแบบว่าเป็นลิ้นชักทั้งหมดเลยนะครับ
เป็นโต๊ะเครื่องแป้งเก็บของ
แล้วก็มีถาดเครื่องประดับด้วย
ฐานเครื่องประดับนี่เราเอา fit in เข้ามาให้
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมคะอันนี้คือเขา request เจ้าของบ้าน request
ใช่ใช่ครับ
ถูกต้องไหมคะ อันนี้คือสามารถดึงออกมาได้เป็นลิ้นชักถูกต้องไหมคะพี่วินัยอ๋อ
ใช่ใช่ครับแล้วก็ตัวกระจกแต่งหน้าอะไรเงี้ยครับก็ดีไซน์ให้มันแบบว่ามี curve มีโค้งเนาะ
อืม
อ่าไม่ให้มันแบบว่าเรียบเกินไป
อืม
ครับ
ซึ่งเราก็ใช้ปลาเคลือบเหมือนกันเพราะวัสดุนี้ไม่ได้สมบุกสมบันเรื่องน้ำเยอะ
ใช่ ใช่ครับแล้วก็มีใส่ไฟ แอล อี ดี นะครับก็จะมีโซนที่แบบว่า วางของประดับอ่าใช่ครับ
สำหรับโชว์ของ พอจะจำระยะได้ไหมคะว่า ว่าประมาณกี่เมตร
เอ่อน่าจะสักสามเมตรได้ครับ
หมดเนี่ยเหรอพี่วินัย
ใช่ใช่ครับ
ถ้าสามเมตรเราแยกก้อนได้เนาะกับโต๊ะ แต่ก้อนนี้เท่าไหร่อะคะ
ใช่ ก้อนนี้จะหกหมื่นสองครับอ่า
หกหมื่นสองรวมตู้ซ้อนบน
รวมตู้ซ้อนบนด้วย
อ่าโอ้ก็ไม่แพงรวมไฟทุกอย่าง
เอ๊ะ ทั้งหมดแล้วใช่ครับไฟแอล
รวมทุกอย่าง
อี ดี ด้วย
เออนี่ไงแล้วก็เลือกสีได้
ใช่ครับ
ทำสีอะไรเลือกได้แล้วทางนี้ล่ะคะทางนี้น่าจะโอ
อัน้นี
สี่เมตรถึงไหมอะ
้ น่าจะประมาณสักสามเมตรใกล้เคียงกันก็น่าจะประมาณห้าหมื่นแปด
ห้าหมื่นแปด
อืม
รวมลิ้นชักรวม fit in รวม accessory accessory นี่หมายความถึงไอ้หลุมๆนี้ ก็ก็ของเราใช่ไหมคะรวมในห้าหมื่นแปดแล้ว
ใช่ใช่ครับไม่ไม่รวมเครื่องประดับนะ <laughs> ไม่ได้แถมให้
รวม รวมไม่ไหวรวมไม่ไหวเครื่องประดับ
<laughs> เลยเรารับประกัน fitting ให้สิบปีเลย
อืมโอ้เหรอ
นะครับ ใช
แปล่ว่าถ้าบานตกบานอะไรเรียกได้
เรียกได้ใช่ครับเราก็มีแค่ค่าเดินทางเท่านั้นเองแต่ว่าตัว
เวอร์มาก อ๋อ
fitting เราเปลี่ยนให้ฟรีเลย
อ๋อ
อืม
เวอร์มาก
จะเพิ่มมาก
ถัดมาทางนี้อันนี้ของเราแล้วไหมคะหรือว่า
ใช่ครับอันนี้ก็ยังเป็น daybed ครับ
เราทำตรงไหนบ้างเราทำข้างล่างอันนี้แน่นอน
ตรงนี้ รวมโซฟาด้วยเลยจบตรงนี้เลยใช่
ตู้เก็บของรวมเบาะด้วย เบาะเราก็เราก็
ทำด้วย
ว้
อืม
มันก็คือครบวงจรเลยเนาะไม่งั้นแบบบางที่ต้องไปหาเบาะมาวางเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
เท่าไหร่คะพี่วินัย
อันนี้สองหมื่นเก้าครับ
ตรงนี้ สองหมื่นเก้าประมาณสามเมตรเหมือนกันโอ้ยสองหมื่นเก้าได้ขนาดนี้นี่ไม่แพงเลยนะ
ใช่ไหมครับเหมือนจะหมดเท่านี้นะครับแต่ว่ายังมีอีกห้องหนึ่งเป็นห้องของคุณแม่ของคุณบุ๋มนะครับก็ห้องนั้นก็จะแบบเออเราทำทั้งห้องเลยยกเว้นเตียง
อืม ค่ะ
ก็จะอยู่ที่เอ่อหกหมื่นสี่
หกหมื่นสี่อ่าสำหรับหนึ่งห้องแปลว่าเออมันก็มันก็เข้าถึงง่ายนะมันแบบเฟอร์แอคมันจะเป็นแบบจุดเด่นมันจะอยู่ตรงเนี้ยแล้วมันเป็นอะไรที่เข้าถึงง่ายเดี๋ยวเรามาคุยงบรวมกันดีกว่าเราคุยกันเป็นจุดๆเนาะพี่วินัยถ้าเราคุยแบบเป็นงบรวมทุกจุดที่เราเห็น
ราคาเนาะ ครับ
ใช่พี่เอ่อพี่บุ๋มพี่เพียใช้เงินกันไปเท่าไหร่คะ
ก็ประมาณหกแสนได้ครับ
หกแสนถ้วน
ใช่ครับ
ทั้งหมดนี้ก็ถือว่าไม่เยอะเนาะ
ครับ
งั้นต้องถามว่าเขาไปเจอเราได้ยังไง
อ๋อก็เป็นการแนะนำครับคนรู้จักแนะนำมา
บอกปากต่อปาก
ใช่ครับ
ประมาณนั้นใช่ไหมคะแล้ววันที่แบบเขาติดต่อเรามาเขาอยากได้แบบให้โจทย์อะไรมาบ้างเพราะเหมือนทำไปแล้วส่วนหนึ่ง
ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณคุณแก้มบุ๋มกับคุณพีทนะครับที่ไว้วางใจบริษัท
ค่ะ
เฟอร์แอค นะครับได้รับโจทย์มาแล้วก็คุยกันผ่านทางออนไลน์
ล้วน
ล้วนเลยใช่ครับ
หมายถึงว่าต้องเข้ามาวัดพื้นที่หน้างานไหมคะหรือว่าเขามีแปลนไว้เป๊ะอยู่แล้ว
อ่ะเขามีแปลนอยู่แล้วอันนี้มันก็สะดวกคือทำงานกับ
อ๋อ
เฟอร์แอค อะครับคือถ้าลูกค้ามีแปลนอยู่แล้วอะครับสามารถส่งเข้ามาให้ทีมดีไซเนอร์เขาดีไซน์ก่อน
อืม
เราก็สามารถรู้ราคาได้ก่อนรู้งบประมาณก่อน
อืม
นะครับแล้วก็หลังจากลูกค้าตัดสินใจซื้อเนี่ยเราจะส่งทีมเข้ามาวัดพื้นที่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะไม่ต้องกลัวว่าแบบเอ๊ะเดี๋ยวเออไม่ได้มาเลยแล้วมันจะแบบว่ามันมาเข้าแล้วมันพอดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ก็คือออกแบบกันผ่านออนไลน์จนจบแล้วแล้วก็เข้ามาวัดพื้นที่เพื่อแค่ confirm ระยะ
ใช่
ก่อนที่จะผลิตจริงเท่านั้นเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะ
นานไหมคะ process หลังนี้ตั้งแต่ออกแบบจบไปจนถึง
เออ
สั่งผลิตติดตั้ง
น่าจะประมาณสักสองถึงสามเดือนได้
สองถึงสาม เดือนอันนี้คือเสร็จทั้งหมดแล้ว
ใช่
ใช่ไหมคะก็คือแต่เสร็จ สองถึงสาม เดือนในที่นี้คือไม่ใช่เข้างาน สองถึงสาม เดือน
ไม่ใช่
เราผลิตที่โรงงานเราแล้วก็เข้ามาติดตั้งเราเข้ามาติดตั้งที่หน้างานจริงกี่วันนะคะ
ใช่ ใช่ ก็น่าจะประมาณสักเจ็ดถึงสิบสี่วัน
ก็เหมาะกับบ้านหลังนี้นะเพราะว่าเขาทำงานกันตลอดเวลาถ้ามีช่างเดินเข้าออกก็ไม่เหมาะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับก็ก็ตอนที่เรามาทำงานกันเนี่ยคุณแก้มบุ๋มก็ยังยังอยู่ในบ้านได้ใช่ใช่ก็มา
ยังทำงานอยู่ข้างล่างตอนที่เราถ่ายกันตรงนี้เขาก็ทำงานกันอยู่ข้างล่าง
<laughs> ใช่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 
เขาทำงานกันตลอดเวลาจริงๆเออ
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะสำหรับคนที่แบบอาจจะมีข้อจำกัดเรื่อง budget แต่อยากได้ built-in หนึ่งแหละ
อ่าเออ
สองก็คือคนที่มีข้อจำกัดเรื่องเวลาแต่อยากได้งาน
อืม
built-in
อืม
เนาะติดต่อ เฟอร์แอค ได้เลยที่
อ่าที่ add ไลน์นะครับ at sign F U R A C ครับอ่า
ติดต่อ เฟอร์แอค ได้ค่ะ
Facebook Instagram ของเรามีนะครับ TikTok YouTube นะครับเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้
เดี๋ยวขึ้นให้หมดเลยอุตส่าห์พาอ้อมมาเจอน้องเป็ด ใช่วันนี้ต้องขอบคุณพี่วินัยด้วยนะคะขอบคุณทีมงานพี่วินัยทุกท่านด้วย
ครับ ครับ
ค่ะพาอ้อมมาเข้ามาบ้านหลังนี้ขอบคุณมากๆจริงๆขอบคุณทุกคนด้วยค่ะที่อยู่ดูมาถึงตอนนี้วันนี้อ้อมกับพี่วินัยไปก่อนค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อาจจะมีหลังถัดไปนะรอดู
<laughs>